Good morning. ทะเลหมอกยั่วๆ จาก ภูสวนทรายค่ะ เดินเข้ามาเลย ที่นี่คือภูหัวห้อมนะคะ เป็นหน่วยพิทักษ์ ส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติภูสวนทรายนะคะ สวยมากเลย ตอนนี้เราออกจาก หน่วยพิทักษ์ภูหัวห้อมนะคะกำลังจะไปที่อุทยานแห่งชาติภูสวนทราย เพื่อ ไป คุยเรื่องเดินป่ ตอนนี้เรามาอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูสวนทรายแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นป้ายนะคะ จะเห็นว่าโลโก้ของเขานี่เห็นไหมตรงนี้ มันจะเป็นรูปนกนะ พี่วีบอกว่าเป็นนกแก้วหางสั้น แต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ก็น่าจะใช่แหละ เพราะว่ามันเขียนว่า Short Tail Parrot ใครดูนกเป็นช่วยบอกด้วยนะคะว่ามันใช่ไหม
โอ้ก็หกหกชั่วโมงอยู่นะ
เมื่อกี้เราไปติดต่อเรื่องเดินป่ามาแล้วนะคะ สรุปก็คือไม่ได้เดิน เพราะว่ามันใช้เวลานาน จะต้องเริ่มสตาร์ตตอนแปดโมง แล้วก็ต้องจองล่วงหน้า เพราะจะได้เตรียมเจ้าหน้าที่เนาะ ก็เลยกลายเป็นว่าเราก็แห้ว แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวงวดหน้าเราจะมาใหม่ เราจะเตรียมตัวดีๆ งวดหน้าอาจจะได้นอนด้วยนะ เพราะว่าเดินป่านี่มีทั้งแบบไปกลับแล้วก็แบบค้างคืนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแก้ตัวใหม่นะ นาแห้ว ครั้งนี้ได้กินแห้วจริงๆด้วย เดี๋ยวเราไปเที่ยวที่อื่นกันต่อค่ะ ยังมีโปรแกรมอีกหลายที่เลย
ต้องมี
เรามาถึงที่วัดธาตุดินแทนแล้วนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไปที่ตัวพระธาตุกัน ทางเดินขึ้นพระธาตุเป็นบันไดปูนสั้นๆนะคะ เดินยากเหมือนกันนะเนี่ย
เออ
มัน
มันถี่ไปเนาะ
เออ มันถี่ไป
ถี่ถี่จะไม่เหนื่อยนะ
อันนี้เป็นข้อปฏิบัติของเครื่องบูชาแก้บนพระธาตุดินแทนนะคะ
อ๋อแกเลยไม่ได้กล้าเดินผ่านมาตรงนั้นเลย
เดี๋ยวเราจะไป
เขาเพิ่งมา
เอาดินมาบูชาพระธาตุกัน นี่คือพระธาตุดินแทนนะคะ เกิดจากที่ชาวบ้านค่อยๆนำดินนะคะ ขึ้นมาเทไว้ จนได้ขนาดพระธาตุใหญ่ขนาดนี้ โอ้ ที่มาว่า พระธาตุ สูงขนาดนี้ได้ยังไงนะคะ เมื่อกี้ที่อ่านในป้ายก็จะบอกว่าชาวบ้านที่จะบูชาพระธาตุนะคะ ก็จะต้อง เอาดินใส่หนึ่งคู่ถัง ก็คือหนึ่งถังนี่แหละค่ะ นี่ตรงนี้ก็จะเห็น ตำแหน่งที่ ชาวบ้าน ขุดดินไว้นะคะ น่าจะ ทำกันมาหลายสิบปีค่ะ พระธาตุถึง องค์ใหญ่ ขนาดนี้ บรรยากาศภายในวัด ก็มีแดดนะคะ แต่ว่าลมแรง เย็นๆดี อันนี้ให้ดูวิว เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปที่ วัด เอ่อ ศรีโพชัยต่อนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปที่วัดศรีโพชัยนะคะ
เดี๋ยวเขาเดี๋ยว วันนี้วันพระวันอะไรไหมเหมือนมีงานเลย
ตอนนี้เรามาอยู่ที่วัดศรีโพชัยของหมู่บ้านแสงพาของนาแห้วนะคะ พระอุโบสถหลังเก่ากำลัง บูรณะอยู่ นี่เป็นบรรยากาศข้างใน วัดนะคะ
จ้าเขากำลังขึ้นแต่
พี่บีว่าใช่ไหม
มันจะกว้างกว้างกว้าง
เนี่ยพี่เห็นไหมเนี่ยเราจะต้องขึ้นไปอยู่ตรงเนินตรงเนี้ย เดี๋ยวเข้าไปนี่ก่อน
มันอยู่ทางขวา
เรามาถึงแล้วนะคะภูเก้าง่อม เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปถนน เลขเก้ากัน มีหน่วยกล้าตายไปแล้วหนึ่ง ข้ามถนนไปนะคะ ต้องระวังนะคะ ต้องดูรถดีๆ ถึงแล้วภูเก้าง่อม
รู้แล้วว่าทำไมไอ้ตรงถนนตรงนั้นเห็นไหมมันนูนแปลกๆเราก็ว่าเราขับแล้วทำไมมันนูนแปลกๆ
นี่ค่ะ ถนนเลขเก้าในตำนานมาถึงแล้ว โอ้แต่ว่าอันตรายมากเลยนะคะ เพราะว่าพื้นถนนมันไม่เรียบ มันมันไม่เสมอกันอ่ะ เพราะฉะนั้นแบบต้องระวังดีๆเลย เห็นไหมมีรถ วิ่งเข้ามาแล้ว เออ จะมี รถยนต์ก็ผ่านตลอดนะคะ อ่า ค่อยๆกระดึบมาละน้องเก๋ง ให้เห็นว่ามีมอเตอร์ไซค์นะคะ น้องมอเตอร์ไซค์ในพื้นที่นี่คือ แบบไปอย่างรวดเร็วชิวๆ ขับรถมาทางนี้ต้อง ระวังเยอะๆเลยค่ะ มันเป็นโค้งหักศอกแล้วก็ จริงๆพื้นถนนเนี่ย ในเลนของมันก็ ความเรียบก็ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้น ห้ามขับเร็วนะคะ ใช้เกียร์ต่ำ นะคะ เดินทางกันต่อค่ะ อาหารเที่ยงของเราวันนี้ก็คือ ส้มตำป้าวันนะคะ เมนูของเราวันนี้นะคะ ไก่ย่าง แกงอ่อมไก่บ้าน ยำน้ำตกหมู ส้มตำปูนะคะ ไปกินกัน เราอยู่ที่พระธาตุศรีสองรักนะคะ บางทีก็สแกนได้ ดอกมา อืม ของเราไม่จุดแล้วกัน เดี๋ยวเราจะไปบูชาพระธาตุกันนะคะ ร้อนมาก
เมื่อกี้ขึ้นมาทางขึ้นร้อนมากค่ะ ร้อนเหมือนเหยียบกระทะร้อนๆเลย ขึ้นมาได้ประมาณ ห้าหก ขั้นแบบ วิ่งแบบไม่คิดชีวิตเลย เพราะว่าร้อนแบบ ไม่เคยร้อนที่ไหน แบบนี้มาก่อนเลย มาพระธาตุศรีสองรักกี่ครั้งกี่ครั้งก็รู้ว่าร้อน แต่ว่าครั้งนี้มันร้อนที่สุดเลย เออกำลังคิดว่าเราจะไปบอกหน่วยงานที่ไหนดีนะว่าจริงๆใส่รองเท้าขึ้นมาได้เหอะ จนถึงตรงนี้แล้วก็ให้ถอด <sighs> นี่คงต้องอีกสักพักนึงอะค่ะ ตอนนี้ยังรู้สึกร้อนเท้ามากๆเลย แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปบูชาพระธาตุกันนะคะ ยังเหลือเส้นทางวัดใจอีกประมาณ สี่สิบ เมตรนะคะ
พระธาตุศรีสองรักนะคะ พระธาตุแห่งสัจจะและมิตรไมตรี ของอำเภอด่านซ้าย เครื่องสักการะที่วางที่ฐานพระธาตุเรียกว่าต้นผึ้งนะคะ ตั้งสติดีๆ หายใจเฮือกใหญ่ๆ ไป
เดี๋ยวเดินลงแล้วนะคะ พี่บีไปเอารองเท้ามาให้ นี่คือใส่รองเท้าเดินลงค่ะ ถึงเดินลงได้ ไม่งั้นก็น่าจะแย่เหมือนกัน
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับทริป สองวันหนึ่งคืนที่นาแห้ว อำเภอเล็กๆ แต่มีเสน่ห์เหลือล้นของจังหวัดเลย เราได้ไปเที่ยวกันหลายที่ ได้แคมปิ้ง ท่ามกลางอุณหภูมิเย็นสบายของฤดูร้อน ได้เห็นทะเลหมอก ที่แม้จะไม่เยอะ แต่ก็สวยงาม ได้ไปเที่ยวในที่ใหม่ๆ หรือแม้แต่ที่ที่เราเคยไปมาแล้วหลายรอบ ก็ยังประทับใจเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา จนกว่าจะพบกันใหม่นะคะ นาแห้ว รักนะ จุ๊บจุ๊บ